สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสายปั่นทั้งหลายนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกับพลอยใสอีกแล้ว ก็มาอยู่กับเกม Bikini Paradise นะจ๊ะในค่าย PG จ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง PS Channel ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาที่ 2,000 บาท ขออนุญาตปรับ bet ไปที่ bet 10 บาทกันก่อนเลยนะจ๊ะ ว้าวแล้วก็ไปรอสู่อย่ารีรออย่ารอราอะไรเลย <laughs> รุ้นกันไปเลยนะคะ 30 การหมุนนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะคะเกมนี้ถ้าแม่งเข้านี่คือโคตรแตกสวยเลยนะ ถ้าวายมันเข้าตรงช่องตัวคูณนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวมาดูกัน มันจะแตกให้เราหรือเปล่านะจ๊ะสำหรับตัว scatter ก็ต้องมา3ตัวเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานถือโอกาสเลยเนาะมาเล่นให้ดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ่ะหมุนไปลุ้นไปเห็นป่ะตัววายนะคะตกช่องไหน คูณจะตรงช่องนั้นเลย <laughs> อธิบายผิดๆถูกๆนะคะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็ต้องลุ้นดูกันเอาเองละกันนะจ๊ะ ไปตอนนี้ยังไม่ได้กำไรนะคะ ขาดทุนไปนิดนึงเนาะขออนุญาตปรับ bet ละกันนะคะ มันต้องมาแหละ มันต้องมาแหละเนาะ ไปไหลปุยไหลไปนะคะ จัดปุยจัดไปค่ะ ทุนก็ไม่ได้หนาอะไรเท่าไหร่นะคะ วันนี้แค่ขอได้กำไรนิดนึงนะคะแต่ก็จะพอกันแล้วเนอะ ไป ก็ถือว่าเงียบอยู่นะเนี่ยโอ้ยถือว่าเงียบไปเลย <laughs> 1,400แล้วทุกคน จัดปุยเหลือไปมาหน่อยนะจ๊ะแม่สาวน้อยบิกินี่สุดเซ็กซี่ เอ้ย เงียบจริงว่ามาขอปรับ bet สู้ไปเลยนะคะ หมดก็คือหมดดากไปเลย <laughs> ไป จะมาหรือเปล่าอ่ะ จะมาหรือเปล่าอ่ะรุ้นช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ ไม่สวยๆ21การหมุนนะรุ้นไปรุ้นไป18หรอ11แล้วนะ โอ้โหเรียบร้อย สุดยอดมาจริงๆว่ะทุกคนและแม่งเข้าที่ bet 30ด้วยนะ8การหมุนนะคะ แต่ว่าเกมนี้คือให้การหมุนน้อยนะ แต่ว่าเวลามันแตกก็คืออารมณ์จอแบบนี้เลยจ้า จัดมาสวยๆ720บาทสู720นะคะว่าไม่ได้เด้อดูดิตอนนี้กำไรไม่มาแต่ดอกนี้กำไรจะมาได้แต่โอ้คูณ8 3,600เลยเหรอ ป๊าดเกินไปเปล่าวะ อร่อยเลยนะทุกคนนะและเหลืออีก5การหมุนนะจ๊ะ เสียดายไม่มีตัวเชื่อมถ้ามีตัวเชื่อมแล้วก็บอกเลยนะจ๊ะว่ามีแตกแน่นอนเอ้าไหลต่อไหลต่อโอ้ไอ้ปลาพี่ไหนไปพี่ไหนไปตกมาพี่โอ้ มองโหแหละ <laughs> ไปมาโอ้คูณ6โอ้ย318คูณ6พระเจ้าโอ้ย 1,900อร่อย <laughs> อีกหนึ่งการหมุนขอหน่อยนะจ๊ะโนโอ้ยมาเด้ หมุนสุดท้าย 6,200ก็คือว่าได้อะนะไปอีก13การหมุนให้รุ้นต่อนะจ๊ะจริงๆก็คือว่าได้กำไรแล้วล่ะนะแต่ขอไปอีกนิดนึงยังเหลือหมุนต่ออยู่เนาะ ไหลต่อนิดนึงนะคะ ไปโรสูไปโรสู โอ้โหดอกนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากทุกคนไรนอกมาดอกนี้300กว่าคูณ82ไม่แตกหัวมากกว่าข้างในตัวเกมอีกนะเนี่ยโอ้โหพอ จุ้ยพอใส <laughs> ขึ้นมา10,000แล้วใครไม่พอก็คือว่าพอดีกว่านะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากเล่นอยากตามนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะวันนี้pizza789นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้วันสายไม่มีอะไรมากขออนุญาตนะคะไปถอนเงินใช้กันก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ